มาฮอดมาถึงแล้วนะคะท่านผู้ชมอยู่กับคุณแม่น้อยนะคะ เอฟ ซี
เดี๋ยวเสียเนาะ
เดี๋ยวค่ะทีมงานก่อนนะคะพี่น้องนั่งเล่นกับแม่ไปก่อนเนาะเพราะว่างวดที่แล้วนะคะ เจตังก็ได้มาเจตังเขาโรงพยาบาลได้เนาะแม่เนาะ
แม่นบ่
แม่หนูเขาโรงพยาบาล
โอ้ยเขาคอยเห็นอยู่
เขาโรงพยาบาล
โดนแล้วบ่
แม่น
เห็นแต่รูป
หนูก็เพิ่งออกวังใดนี่แหละค่ะ
<laughs> เป็นหยังแต่หึงด่านเนาะบัด
อันกะมันปวดหัวแม่
ติ
สงสัยไปเอาเลขหลายบ่
เดี๋ยวเลขหลาย
ไข่
นะคะอ่ะมาหอดมาถึงแล้วแม่น้อยสวัสดีค่
จ้าหวั
สวัสดีค่
ะ
ดดีจ้า
ะ
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
หาเพิ่นเข้าห่างๆจังมาก็ได้ เนาะ หาเพิ่นเข้าให้เฮาเนาะ
จ้าแม่
อืม
มานี่กับว่าสิมาจะเว้นอยู่แต่ว่ากับคำคือเก่าพี่น้องเอ้ย
เออ คำละ
เฮ็ดข้าวหน้าปัง
อ่าพูดนะคือเอาหลายเที่ยแต่บุ
หืม
คือเอาหลายเที่ยแต่เข้าปีละสองเที่ย
มันมีน้ำแม่แม่
เอ้ย
นามันมีน้ำ
เอากับภาษาหน้าบ่ได้หลายเนาะหน้าหน่อยๆนังแม่เอ้ย
ว่าแต่สะอ่อน เว้ย งานใหญ่ๆเจ้าได้หน่อยบ่
ไข่บ่หลายเพราะว่า
หน้าหอมเนาะน่ะงามแท้
ค่ะ
ค่ะ
นี่ล่ะนี่
เป็นจะได้งวดที่แล้วเว้าสู่เอฟซี
ที่หนึ่งท่านว่าเนาะเอ
ฟังในเลขเขาบ่แม่
้ยเขาอยู่หากว่าได้ซื้อเนาะ
ฮะ เอาคือว่าแนวนั้นมันเป็นยังไง
นี่น้อยก็บ่ได้ซื้อติ
ฮะ
นี่น้อยยากนำเขาเด้
บ่
อืม
งวดที่แล้วนี่ย่างน้ำเขาบ่แม่
เออก็นี่เด้
โอ้
ก็นี่เด้จะว่าเขาว่าซั่นอ่ะนี่อีหยัง
เอาสี่ห้าโอ้ยเสียดาย
เออ สี่หาก็หยังมันออก
สามเจ็ดค่ะแม่
เออ
บัดเฮาบ่ได้มาผัดเขาเนาะแม่เนาะ
เออ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยอย่าว่ากันเด้ออย่าเว้าอย่าว่า
อืมเขียนให้ซ้ำ
เจ๊ตังเขาโรงพยาบาลเนาะแม่เนาะ
แม่นอยู่แม่เห็นอยู่เป็นหยังน้อวะ
มาดามเล่กับเขาดิแล้วเพิ่นบอกว่าเจ๊ตังเห็นเนาะงวดที่แล้วเพิ่นก็ฝันเนาะมันก็ได้ศูนย์สามเจ็ดนะ
อืม อืม
ก็เขาสามเจ็ด
สามเจ็ดศูนย์
เออสามเจ็ดศูนย์เนาะเออสามเจ็ดศูนย์แหม่
เพิ่นได้
ว่า
จ้ะเพิ่นเพิ่นเพิ่นตัดตัดแต่เจ็ดศูนย์เพิ่นบ่ตัดสามเจ็ดนำเพิ่นว่า
นะคะ
ว่า
แม่นแต่ว่าเพิ่นได้อยู่น้อย
นี่เด้ล่ะชุดนี่เนาะวันที่หนึ่งเนาะ
ค่ะเอางวดที่แล้วนี่เลขสูตรของแม่นี่เข้าเลข
อืม เออ
สี่ห้าเนาะแม่
จ้านี่ล่ะชุดไม่เด่นบัดนี้เนาะเอาตัวนี้นะเนาะ
ค่ะ
ๆสูตรใหม่บ่แม่
เออเอาไม่ละเขียนให้ไม่แล้ว ข้าแต่เฮ็ดนำข้าวยากบ่ได้ซื้อหยัง
อีแม่น่ะ
<laughs> ฝนก็ยังห้ำแต่ข้าวดอก
ไปจะได้อันเขาขึ้นเล่าแล้วบ่
ขึ้นแล้วแล้วจ้างรถ
อืมค่ะ ขึ้นเรียบร้อยแล้วแมันบ่
ไอ้ดาว ไอ้ดาวมาจ้างให้
อืมจักไรแม่
สิบไร่นี่ละนู่นไปพุ่นทั้งข้าวเจ้า
คนน่ะข้าวเจ้าข้าวเหนียว
เออข้าวเจ้าคล้องทั้งพูนคล้องทั้งอันลัก
ผลผลิต ค่ะ
ไฟอันซื้อห้องพ่อใหญ่แว่น
ผลผลผลิตดีป่ะแม่
ไข่อยู่ปีนี้
เนาะ
ไข่อยู่
เตรียมพร้อม
ค่ะ
ปีกายแม่ได้ข้าวเหนียวอันเศร้าถุง
บ่
เออปีนี้ก็ได้หลายเติบอยู่ดอก
ปีที่หนูมาเกี่ยวซอยได้เท่าไหร่เศร้าเศร้าบ่
สี่สิบกว่า เออ เศร้าถุงข้าวเหนียวได้สิบหก
โอ
โอ้โอ้ข้าวเจ้าได้สิบหก
้ ค่ะ
ข้าวเหนียวได้เศร้า
พอได้เก็บไว้กินเนาะแม่เนาะ
แม่สวัสดีครับแม่
จ้าสวัสดีจ้าบ่ค่อยเห็นจักเที่ย
ไม่ได้เห็นสักเทื่อเพิ่งมาเนาะแม่เนาะ
เออ เข้าแล้วจักมาจ้ะ
ครับ
ห่างๆจักมาเอาก็ได้ดอก
โอ้แม่ต้องเห็นกัน
เอารัฐบาลไทยเนาะแม่เนาะ
รัฐบาลไทยล่ะนี่แม่แม่หลงเขียนแบบนี้แม่ก็เลยเอาเด้อสิบอกให้
ครับ
ค่ะ
ครับ
นี่แม่เดี๋ยวนี้หลงเขียนเอารถเก่าๆก็ได้
อันนี้บ่แม่ใส่
จ้า
เอามาให้เบิ่งนะ
หลงเขียนก็เลยเอาเลยแล้วบ่ขาดทิ่ม
โอ้ อันนี้คืองวดที่แล้วเนาะนี่
จ้า
ใส่
งวด
เอ้ย
เอาบ่แม่นเอามันก็
ใหม่งวดนี้
แล้ว
มีตัวเก่า
แม่ก็หลงเขียนก็เลยเอาตัวเนาะ
โอ้ อันนี้บ่งวดที่อันนี่เนาะ โอ้ลืมเอาให้
อืม
เอฟ ซี เบิ่งนี่เด้อพี่น้อง
อืม
ใช้ระเบิดโทรแม่คือบอกมาไว้
อืม
เอามาเขียนใส่นี่นะแม่
โอ้ยมันลืมนั่นล่ะอีตาบุญธรรมน่ะ
แน่ บ่แม่นเวลา เอฟ ซี เขาอันสิได้โทรมาเวลาหนูหนูมีคนโทรมาอยู่บ่
ว่า จักโตบ่โตแม่ยากนำข้าวเฮ็ดแต่นำข้าวตากข้าวตากน้ำฝนตกเนาะ
เลยบ่ได้เบิ่ง อันนี้นะคะท่านผู้ชมก็จะเป็นตัวเลขของแม่เนาะในงวดที่แล้วนะคะ
เอาข้าวตากเรือนไอ้ดา
พี่น้องให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อนเนาะเพราะว่าบางคนกะ ถ้าแม่นไผมีเบอร์โทรก็คือจะได้นะคะ ตัวเลขของแม่สองสี่หกแปดมีแปด
เอาไม้ซะเนาะ
เขียนเบอร์โทร
เด่นตัวได้แม่
ฮะ
เขียนเบอร์โทรให้
เด่นตัวได้แม่
แม่น้อยนำนะ
โอ้ยเบิ่งกันน่ะเล่นตัวใดแม่เฮ็ดเล่นตัวใด
งวดที่แล้วอ่ะ อ่ะแม่อ่านอ่านให้เพิ่นฟังซะก่อน
เจ้นี่บ่
อ่านเปิดไป
โอ้เอาอันใหม่เฮานี่เนาะ
อันใหม่จ้ะเปิดไปพอดีหนูเอาอันเก่าให้ เอฟ ซี เบิ่งมาหัน
<laughs>
เพราะว่าเสียดาย
นี่แม่แม่นี่นี่นี่แม่แม่นี่
อืม
นี่ค่ะหนึ่งธันวาคมนี่
แม่นบ่ บ่
แม่น
นี่เด้
โอ้ตัวนั้นบ่ค่ะ
นี่แม่มาเอาพี่
โอ้จ้า
อันตัวนี้แม่เขียนผิดนี่
โอ้ค่ะ
นี่แม่เขียนผิดตัวนี้
เด่นยังแม่
นี่
ตัวเด่นวันที่หนึ่งธันวาคมค่ะแม่ตัวใดค่ะ
สี่กับแปด
สี่กับแปด
เนาะ
จ้าแม่นค่ะ
แม่นอยู่เนาะหนึ่งธันวาแม่นอยู่ เขียนไว้อยู่หน้าคือว่าอยู่
หนึ่งธันวามีตัวใดในแม่อ่านให้
ก็ได้
เอฟ ซี ฟังหน่อยค่ะ
มีห้าหกสี่แปดห้าเก้าหกสองหกสองห้าศูนย์สามหกเจ็ดสามสี่ เด่นสี่กับแปด
ค่ะ
สามตัวก็ศูนย์สามสี่สองห้าหก
แค่นี้
เป็นตัวเลขของแม่
อ่ะ
สามตัวแม่ให้สามสองชุด
น้อย
เออให้ตัวนี้ล่ะเอา
ศูนย์สามสี่กับสองห้าหกนะแม่เนาะ
จ้ะ เออ
สำหรับแนวทางสายวิ่งสายลูดแม่น้อยให้สี่กับแปดนะครับสำหรับแนวทางสองตัวจะมีแปดชุดเหมือนเดิมนะแม่เนาะ
จ้ะ
แปดชุดเหมือนเดิมนะครับอ่ะรอแป๊บหนึ่งนะครับ
บ่เห็นคอยมาว่าซั่นดอก
เปิดปากกาบออกอยู่
เห็นแต่เห็นแต่เจ้ตังเข้าโรงพยาบาลเป็นหยังน้อวะ
เพิ่นแล้วไปเฝ้า
แต่เดือน
บ่สำ
จ้ะ
เจ้ตังเป็นอีหยังบุเห็นแต่อยู่ในว่าอยู่โรงพยาบาลว่าซั่น
บาย จ้ะ
กับผู้ทับผู้เฝ้าได้นี่แม่
นอนโรงพยาบาล
อยู่จักมื้อล่ะไปนอน
แปด
แปด
แปดคืน
แปดคืน
ปาดติโธ่
หนูจะโน้หนูว่า
โดนอยู่เด้อเนาะเฮาไปนอนอยู่จั่งซี้
จ้า
โดนอยู่
เห็นแต่น่ะยมแนะน้ำท่วมปอดนอนอยู่จักเท่าใดคืน
เห็นหนูแล้วคิดง้อว่าหนูสิได้ออกง่ายบ่หนูว่าตอนที่หนูไปนั่นเพราะว่า
<laughs> ไข้บ่เป็นไข้บ่
แม่นค่ะ
แม่นมันมันเป็นหนาวๆสั่นๆแล้วเป็นแบบปวดหัวน่ะแล้วบัดนี้หมอก็วินิจฉัยโรคหนูมันน่ะบ่ดีจักเทื่อเนาะสี่มื้อห้ามื้อก็ยังคือเก่าเนาะหนูเลยขอย้ายโรงพยาบาลหนู
อืม เออ เปิดไปไหนแล้วไปพ้อเออ
เขาเจ้าก็เลยเอาแบบรุนแรงให้บาดนี่เอาเข้าไปมื้อเดียวไข้ขึ้นเลยบาดนี้แม่
อืม เออจะเอาตัวคนไข้หลายอยู่เดะ
จักสิว่าจั่งใดเนาะแม่เนาะ
อืม
มันก็เป็นธรรมชาติของ
เกี่ยวเขา
โอ้บ่
อืม
เพิ่นล่ะเห็นอันอีแม่แม่นอีหยังวูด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 เหลี่ยมเหลี่ยมขวมหลังคาเรือนข้อยไปไปตกงานนั่นล่ะงานที่งูตายนั่น
โอ
อ้ืม
แม่นปู
งานที่งูใหญ่ตายงานเขาเหยียบงูใหญ่ตาย
ปูมาบ่
เออบัดที่นี่เด้บัดที่นี่
จ้ะ
พ่อก็เลยไปเห็นว่างูใหญ่ตายอยู่งานนั่น
ค่ะ
โว้ยมือเกี่ยวข้าวข้อยก็เห็นอยู่
ค่ะ
อันเป็นแสงอันใหญ่ๆเหลี่ยมๆขวมเรือนข้อยไป
ค่ะแม่
แล้วไปตกอยู่งานนั่นว่าซั่นมันว่างานงูตายนั่น
อื ม
บัดที่นี่ว่าเพิ่นอันเล่มันแห้งเด้อแม่สิไปสุมเจ้าอย่าไปสุมเด้อ
ค่ะ
เพิ่นก็ข้อยซื้อผ้าขาวมาแล้วเพิ่นว่า
ค่ะ
อืม
เพิ่นก็เลยเพิ่นก็เลยเอาผ้าขาวไปกางก็ไปเอางูว่าซั่นอันตะเดียนอีเล่งูตัวยาวๆใหญ่ๆมันเฮ็ดจั่งใด
ค่ะ
มันก็คือผ้าขาวออกมันก็อันเอางัวมางูมาเนาะมันก็เฮ็ดโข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 ดใส่ผ้าขาวนั่นแหม
อืม
มันก็ห่อมันก็เอาน้ำหอมหดเนาะ
ค่ะ
หดงูนั่นเพิ่นไปเฮ็ดนำคักคัก
อ้าว
มือเกี่ยวข้าวนั่นมันไปเห็นเหลี่ยมๆอันวูดวูดลงไปงานนั่นงานที่งูตายนั่น
ค่ะ
บัดที่นี่เพิ่นก็เลยว่าเจ้าอย่าไปเผาเด้ข้อยไปเมี้ยนเพิ่นก็ไปเมี้ยนเพิ่นก็เฮ็ดฮอดน้ำหอมเฮ็ดอิหยังแล้วดอกไม้เฮ็ดหยังแหน่ดอกไปใส่ก็แม่ก็บ่ได้ไปเบิ่งนำเนาะ
อื ม ขอขมาลาโทษเพิ่นแหละเนาะ
ทรงสการเหรอครับ
สิแม่น
<laughs> สงสการปู่
เจ้าอย่าไปสุมเพิ่นเด้อ
บุญธรรมผู้เฒ่า
เจ้าอย่าไปสุมเพิ่นเด้อข้อยสิไปเมี้ยน
อ่า
ยามมื้อเช้าตะเดือน
มาดามเรามีความเชื่อเนาะแม่เนาะนะ
แล้ว
แม่น
คะเอาให้อันขอเบิ่ง
เป็นคนมีเส้น
งูโตบักใหญ่หนึ่ง
ตัวเลขในเอฟ ซี ว่า
แม่น่ะย้าน
อ่ะมาแล้วนะครับ
เอาแม่เอาตัวเลขให้เอฟ
จ้า
ซี เบิ่งนะคะสงสัยปูมางวดนี้ให้โชคให้หมานเด้
สำหรับตัวเลขแนวทางของคุณแม่น้อยอ่ะแม่น้อย
อ
จ้า
ชู้เลยที่วงกลมสีน้ำเงินก็คือชุดเด่นของคุณแม่น้อยนะครับเข้าใจง่ายๆนะครับเด้อ
อ่า
แม่หันมาทางนี้จังนะ
วงกลมสีน้ำเงินนะครับ
นะ จังไดจังไดนะ
อ๋อใช่เออ
จ้า
ไปนี่บ่
นี่แหละ เอาหันทางนี้ยังน้อย โอเค
นี่ละ
ตรงห้องบุญธรรม
เออ
เห็นอยู่แม่เห็นอยู่
ตรงค่ะแม่
เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ เอฟ ซีฟังนะครับ
อันคันตรงๆมันบ่แม่นของแท้แล้ววะ
สำหรับเด่นตัวเด่นนะครับแม่น้อยให้เด่นสี่กับแปดนะครับสำหรับตัวเด่นนะครับ
แม่น้อย
อ่ะสำหรับคนทุนหน่อยนะครับแม่น้อยวงกลมให้สีน้ำเงินไว้นะครับเพราะว่าตัวตัวเลขสีแดงเนื้อเหมือนนี้แดงจึงครึ่งนะครับเลยก็เลยวงกลมสีน้ำเงินนะครับจะมีห้าหก
อืม เออ คือตัวแดงงามจ้ะ
สี่แปดสองหก สองห้าและศูนย์สามตัวกันห้ามตัดทิ้งนะครับสำหรับแนวทางสามตัวศูนย์ สาม สี่กับสอง หก ห้านะครับ
แดงจึ้งคืองวดได้นี่
หมดสิบ้านล่ะหนึ่งธันวา
งวดวันที่หนึ่งธันวา
จ้า
งวดนี้เนาะแม่เนาะ
สองห้าหกแปดนะคะ
จ้า
ฉลองปีใหม่เลยเนาะแม่
เอฟซีเป็นตัวเลขแนวทางของแม่
จ้า
เอา
น้อยเด้อพี่น้องงวดที่ผ่านมาตัวเลขคนเขาสี่หางวดนี้มักตัวใดมากที่สุดค่ะแม่
เอฟซี เออมักเจอ
ตัวใด
สี่แปดนี่ล่ะมักสี่แปดจ้า
สี่แปด
มักสี่แปดบ่แม่
จ้า
งวดนี้แม่ชอบสี่แปดนะคะ
มักสี่แปด
ค่ะ แม่บอก
เป็นชุดเต็มของคุณแม่หน่อยนะครับ
เด่นสี่และแปดก็เลยชอบสี่แปดบ่แม่
จ้า
ค่ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ